สวัสดีค่ะ มาครั้งนี้ห่างกัน2 อาทิตย์ ต้นนี้สูงขึ้นมากเลยอ่ะ คิดว่าเป็นผักชีน้ำเวียดนามนะคะ เหมือนมากเลย เคยดูในวิดีโอเขาบอกว่า ผักชีน้ำหรือผักและผักชีล้อมค่ะ มีหลายสายพันธุ์มากๆเลย คิดว่าใช่ยังไงแต่บังเอิญอันนี้มันเป็นพันธุ์ยักษ์ เหมือนมากๆเลย เหมือนจริงๆค่ะ ยิ่งพี่ที่เดินป่าด้วยกันน่ะ ส่งคลิปมาให้ที่พี่เขาเอาไปปลูกที่บ้านแม่เขาอ่ะ ไม่รู้พี่เขาเอามาจากไหน <laughs> คล้ายกันมากเลยเพียงแต่ว่า ต้นมันเล็ก นี่จะมาเก็บ watercress นะคะโอ้ watercress โตขึ้นตั้งเยอะอึ๊บล้างมือ น้ำเย็นเย็นน้ำสะอาด เนี่ยค่ะ watercress เนี่ยโอ้โหงูป่ารกเลย ป่ารกมากเลยค่ะนู่นๆตรงนั้นยังมีอีกนะนั่นนะคะนี่เนี่ยค่ะ watercress เนี่ยที่ขึ้นไป แล้วตรงนี้อีก แล้วก็อยู่ตรงนั้นอีกนะคะโอ้มาครั้งเนี้ยป่ารกจังเลย ที่จะเดินขึ้นไปดู lake วันนี้ค่ะ ขึ้นไปบนเขานั่นแหละ คราวนี้ก็จะเก็บ watercress จะให้ดู watercress นะคะ เดี๋ยวดึงอันนี้ก่อน ล้างน้ำ ล้างน้ำ นี่นะคะ เวลาเด็ดไปแล้วเอาไปแช่น้ำเนี่ย ราก watercress จะโผล่ออกมาตรงเนี้ย ปลูกง่ายมากเลยอ่ะ เนี่ยเริ่มออกดอกแล้วค่ะ ถ้าไม่มาเก็บวันนี้จะออกดอก แล้วมันปัญหาคือหอยตัวเล็กๆเนี่ยค่ะ มันจะอยู่ที่ watercress เนี่ย เห็นไหมคะ หอยตัวเล็กๆ เวลาเก็บโอ้โหเนี่ย เวลาเก็บเสร็จนะต้องสลัดแบบเนี้ย ให้หอยหลุดออกไป ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ